DITP เชิดชู ยี่สิบ ผู้ประกอบการไทยรับมอบตรา T-Mark การันตีมาตรฐานสู่ตลาดโลก กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Thailand Trust Mark ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาวสุนันทากังวานกุลกิจอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นประธานในพิธี โดยมีผู้ประกอบการ ยี่สิบ บริษัทในหลากหลายอุตสาหกรรมเข้าร่วมรับมอบตราสัญลักษณ์ T-Mark ถือเป็นเครื่องหมายคุณภาพความน่าเชื่อถือของสินค้าและบริการจากประเทศไทย ภายในงานยังได้มีการมอบรางวัลพิเศษ T-Mark Honor Award ให้กับบริษัทที่สามารถรักษามาตรฐานและต่ออายุการใช้ตราสัญลักษณ์ได้ต่อเนื่อง ห้า ครั้งติดต่อกันจำนวน ห้า บริษัท ปัจจุบันมีบริษัทที่ได้รับตรา T-Mark แล้วมากกว่า สองร้อยหกสิบแปด บริษัท สองพันสองร้อยหกสิบสาม แบรนด์ ครอบคลุม เจ็ด อุตสาหกรรม โดยผู้ประกอบการที่สนใจสามารถขอรับตรา T-Mark สามารถติดต่อขอรับได้ที่สำนักงานส่งเสริมมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกันค่ะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า T-Mark เนี่ยเป็นรางวัลที่เราภูมิใจนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์การค้าระหว่างประเทศที่ดีในระดับหนึ่งในความในความตั้งใจของเรานะคะนั่นก็คือว่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิแรงงานด้วยซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่ กระแสการค้าโลกในปัจจุบันเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัล T-Mark เนี่ยเราคงไม่หยุดนิ่งอยู่แค่นี้นะคะเราคงจะต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เรามีการคุยกับทางทีมงานว่าในปีถัดไปเนี่ยการยกระดับ T-Mark เนี่ยคงจะต้องอาศัยความร่วมมือกับพันธมิตรต่างๆของกระทรวงแล้วก็ของกรมด้วยนะคะในการที่จะร่วมกัน ยกระดับสินค้าให้เป็นที่ต้องการของทางด้าน ตลาดโลกให้มากขึ้นรวมทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคในประเทศด้วยนะคะเดี๋ยวคงจะมี การให้ข่าวมาเรื่อยๆนะคะว่าเราจะยกระดับ T-Mark ยังไงอย่างสิ่งที่เราเห็นชัดๆเนี่ยนะคะก็คือว่าการที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะคะได้รางวัลนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการการค้าระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจะยกระดับความเชื่อมั่นให้เพิ่มมากขึ้นได้อย่างไรนะคะเราอาจจะต้องไปดูมาตรฐานต่างๆเพิ่มมากขึ้นในการที่จะช่วยให้ สินค้าไทยเนี่ยโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากสินค้าอื่นๆที่แข่งขันกับเราอยู่ในตลาดต่างประเทศค่ะกรมเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยผู้ประกอบการไปขยายตลาดใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยที่มีการค้า ที่ค่อนข้างจะยากลำบากเกิดปัญหาต่างๆมากมายนะคะกรมก็มีการตั้งเป้าในส่วนของ T-Mark เองเนี่ยเราก็มีการตั้งเป้าที่จะขยายเพิ่มมากขึ้นในตลาดจีน อินเดีย ฟิลิปปินส์แล้วก็ตะวันออกกลางนะคะเพราะว่าเราเห็นว่า ในในบางส่วนตลาดพวกนี้ยังสามารถขยายได้นะคะเพราะว่ายังมีผู้บริโภคอีกเยอะนะคะที่ยังอาจจะยังเข้าไม่ถึงยังเข้าไม่ถึงตราสัญลักษณ์ T-Mark แล้วยังไม่เข้าใจเราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นให้ผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ยเห็นความแตกต่างของสินค้าไทยกับสินค้าของคู่แข่งเรานะคะ ในการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็อย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะการประชาสัมพันธ์ต่อไปนี่เดี๋ยวเราคงจะต้องมาดูว่าเราจะ ขอให้เครือข่ายของเราช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องดูว่าการที่จะให้ผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ของประเทศนั้นๆนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะการสมัยนี้เนี่ยการรีวิวจากผู้ที่ทรงอิทธิพลหรือที่เรารู้จักกันในเรื่องในชื่อของอินฟลูเอนเซอร์นะคะซึ่งมีการ ทดลองใช้หรือว่าเข้ามาดูผลิตภัณฑ์อย่าง แท้จริงนะคะอย่างตัวเองที่มาทดลองใช้เองเนี่ยตรงนี้มันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราคงจะดูแผนในเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ขยายมากขึ้นในทุกช่องทางด้วยนะคะแน่นอนค่ะในเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยนะคะกรมกรมมีมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าในส่วนของ T-Mark เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวคงต้องไปดูค่ะว่าในเรื่องของการจัดทำเอ่ออาจจะเป็นในเรื่องของโรดโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือการทำ Trade Mission หรือว่าทางด้าน Install Promotion ที่เราอาจจะต้องทำเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะดูว่าในกิจกรรมปีหน้าเนี่ยเราจะเพิ่มตรงจุดไหนได้บ้างอาจจะเป็นเพิ่มมากขึ้นในตลาดที่เป็นตลาดเป้าหมายของเราค่ะตา T-Mark นี่นะคะต้องเรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นดิฉันได้เคยพบกับผู้ นำเข้า ชาวสหรัฐอเมริกานะคะเป็นเป็นเชนที่ค่อนข้างจะใหญ่ในพื้นที่ของเขาอะนะคะก็เขาก็บอกว่าตา T-Mark เนี่ยเป็นตาที่เรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้บริโภคได้นะคะซึ่งเราก็เชื่อมั่นเพราะว่าตา T-Mark ที่เราให้ไปนี้นะคะมันไม่ได้ผู้ประกอบการไม่ใช่ได้ง่ายๆนะคะเรามี กรรมการที่มีเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาช่วยกัน พิจารณารางวัลเพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านการได้รับรองตรา T-Mark เนี่ยมั่นใจได้ว่ามีความแตกต่างแล้วก็สินค้ามีคุณภาพจริงนะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคได้ทราบ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความแตกต่างแล้วสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งสิ่งแวดล้อมนะคะได้อย่างไรต้องเรียนอย่างนี้นะคะดิฉันก่อนอื่นเลยต้องกล่าวแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่ได้รับรางวัล T-Mark ปีนี้ก็ได้รับรางวัลยี่สิบ ยี่สิบ บริษัทนะคะซึ่งอย่างที่ดิฉันเรียนให้ทราบว่ารางวัลนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรางวัลที่ได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกแล้วได้รับรางวัลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีสินค้าที่มีศักยภาพสูง เพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากจะให้กำลังใจให้พวกท่านรักษาคุณภาพของสินค้านะคะ เพื่อจะสร้างความแตกต่าง แล้วก็ปีนี้เราเพิ่มรางวัลพิเศษขึ้นมาก็คือว่า ผู้ที่เคยสมัครแล้วได้รับรางวัล T-Mark กับเรามาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็ไม่เคยขาดเลย นั่นก็คือว่ามาต่ออายุกับเราโดยตลอดนะคะ ห้าครั้งติดต่อกันเนี่ย ยังต่ำๆก็ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ ที่ต่อ การใช้ตราสัญลักษณ์ T-Mark อยู่เนี่ยนะคะ นั่นก็หมายความว่าบริษัทนี้เนี่ย เขามีความมั่นคงในการที่รักษามาตรฐานสินค้า มาตรฐานในการรองรับ การผลิตสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็การให้ความสำคัญกับการการคุ้มครองแรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ปีนี้เราก็ภูมิใจค่ะ ถือว่าเป็นปีแรกที่เราได้มอบรางวัลเกียรติยศสำหรับผู้ที่ ผ่านการรับรองตราสัญลักษณ์ T-Mark กับเราโดยไม่ไม่หยุดเลยนะคะโดยต่อเนื่องนะคะห้าปีที่ห้าครั้งที่ผ่านมา ก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยค่ะที่อยู่กับเรามา ซึ่งตรงนี้เราก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสำหรับรางวัลนี้ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าเราคงไม่หยุดอยู่ตรงนี้ เราคงจะมีการปรับปรุงให้ตราสัญลักษณ์ T-Mark ของเราเนี่ยได้รับความไว้วางใจให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มาตรฐานต่างๆ ที่ตอนนี้ทาง ประเทศต่างๆ ที่เป็นคู่ค้ากับเราให้ความสำคัญ เราคงต้องเข้าไปดู แล้วเราจะยกระดับผลิตภัณฑ์ของเราได้ยังไง ตรงนี้เดี๋ยวกรมจะเข้ามาดูเพิ่มมากขึ้นค่ะ